สำหรับมื้อนี้นะครับบ่าวบ้านไร่ก็สิมาบอกสูตรนะครับ หมักอาหารดักกุ้งนะครับนี่เป็นห้ำนะครับส่วนผสมก็มีลำนะครับเนาะ ลำอ่อนที่ขวดแล้วก็มีอาหาร ปลาดุกนะครับอาหารปลาดุกเล็กแล้วก็มีไข่เป็ดนะครับเอาไข่ไก่ก็ได้ถ้าถ้าไข่เป็ดมันสีขาวกว่านะครับแล้วก็มีนี่ครับ เป็นขนมปังนะครับเป็นอาหารที่เขา ใส่ตกปลานะครับที่ตกน้ำเบ็ดฝรั่งนะครับ อันนี้ก็สิ เอามา อ่าผสมให้เบิ่งนะครับเนาะอ่า เดี๋ยวหาภาชนะ หาอันที่มัน ใหญ่ๆสีใหญ่ๆนะครับเปลี่ยนเปลี่ยนไทยแป๊บนึงครับ อันนี้เป็นสูตรของบ่าวบ้านไร่สไตล์อีสานเองนะครับเนาะ น้ำพร้อมนะครับเด้ออย่าลืมน้ำผสมน้ำพร้อมนะครับ เอาภาชนะใหญ่ๆใส่เอาเอาลำนะครับลำต้องขัวนะครับขัวมันหอมจังหน่อยครับนี่ครับ เอาลำใส่ก่อนครับใส่พอประมาณจากนั้นก็เอาหัวอาหารปลาดุกใส่ครับ สูตรบ่มีสูตรตายตัวนะครับของบ่าวบ้านไร่เองนี่ครับ แล้วก็ใส่ อาหารสำเร็จรูปนะครับที่ที่เราไปตกปลานะครับที่ก็เป็นฝรั่งหาซื้อได้ตามร้านพวกฟิชชิ่งทั่วไปนะครับนี่ อ่ะส่ำนี้พอครับแล้วคนให้เข้ากันครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ คลุกไปเรื่อยๆครับคลุกให้เข้ากันทั่วๆไปเรื่อยๆนะครับเนาะ อ่ะพอพอเราก็ใส่อีกนิดนึงนะครับ อีกนิดนึง จากนั้นก็เอาไข่เป็ดปึ๊บใส่พร้อมครับ แล้วแต่สูตรนะครับแล้วแต่สูตรไผสูตรมันนะครับเนาะอันนี้สูตรของบ่าวบ้านไร่นะครับไข่เป็ดมันสิมีความหนืดความเหนียว มีความคาวกว่าไข่ ไข่ไก่นะครับไปดักกุ้ง ดักปลาได้ครับ เหนียวเหนียวเราก็หยอดน้ำใส่นิดนึงครับ น้ำนี่เราสิใส่รวดเดียวบ่ได้นะครับเราต้องค่อยๆหยดลงไปนะครับค่อยๆใส่ลงไปแล้วคลุกเคล้าเข้ากันเอาแบบ พอปั้นได้นะครับ พอติดมือพอนะครับ โอ้หอมครับหอมหอมหอมได้กลิ่นนั่น อาหาร ปลาสำเร็จรูปนะครับหอมครับหอม พอกุ้งปลามันเข้าหลายไหมครับ นี่ครับเราหยอดน้ำไปเรื่อยๆครับนิดนึงอ่ะก็คือจะ พอแล้วครับคนให้เข้ากันครับบัดนี้ แต่น้ำเราใส่เหมือนมันสิเหนียวครับมันสิปั้นบ่ได้ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับบัดนี้อ่ะ นี่ครับนี่นี่แบบประมาณนี้ครับนี่ คือคือสิได้แล้วครับนี่ครับปั้นปั้นประมาณนี้ครับ โอ้หอมครับหอมหอมสูตรเด็ดของบ่าวบ้านไร่นะครับนี่ครับนี่ประมาณนี้พอครับ คลุกเคล้าเข้ากันหมดอ่านี่ครับให้เบิ่งใกล้ๆครับนี่ เอาประมาณนี้ครับพอโอ้ครับหอมหอมครับ